สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางของ YouTube ช่องทางเพจนะครับ ต้องเพจนะครับ ต้องเขียนแบบนี้นะครับ ใครจะค้นหาในช่องทางของ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าเพจนิพนธ์ออโต้คาร์ต้องขึ้นว่าเพจนี้ก่อนนะครับ ถ้าพิมพ์คำว่านิพนธ์ออโต้คาร์เลยจะเจอมิจฉาชีพนะครับ ต้องพิมพ์คำว่าเพจขึ้นก่อนนะครับ เพจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับรถราคาแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ลูกค้าได้ไปประมาณแค่แสนกว่าบาท ประมาณแค่แสนสองนะครับ เหลือแค่แสนสองเองทำไมเหลือแค่นั้น เพราะวันนี้ผมจะพามาดู แล้วก็ลดราคา สามแสน กว่าบาท คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับ All New Isuzu D-Max เดี๋ยวผมพาดูด้วยนะครับ ก่อนจะคอมเมนต์นะครับ ดูคลิปให้จบแล้วค่อยคอมเมนต์นะครับ หรือว่าใครสนใจให้โทรหานะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เดี๋ยววันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะพามาชมรถกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับทั้งสองคันนี้ก่อนเลยครับหรือว่าทางในร้านฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชม Mitsubishi Triton นะครับ ราคานะครับอย่างที่หน้าปกเลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้นแค่แสนกว่าบาทเองแสนต้นๆนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าจบเงินสดนะครับ อยู่ที่อำเภอเนาะอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ คันนี้ขายตามสภาพแต่เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มไหมนะครับ ลูกค้าหนึ่งนะครับ ผมบอกได้เลยว่าล้อแม็กยางเราจัดให้ใหม่นะครับล้อแม็กกับยางจัดให้ใหม่นะครับ สีนะครับค่อนข้างที่จะมีร่องรอยบ้างนะครับ เป็นรอยขนแมวบ้างสีดำนะครับ ก็จะมีพวกขนแมวแบบนี้นะครับ เนี่ยเล็กๆแบบนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับ เบาะนะครับหุ้มให้ใหม่นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็เบาะแคปทำให้ใหม่นะครับ เรียบร้อยหมดเลยทุกอย่างนะครับคันนี้วันนี้นะครับวันที่สิบ แปดนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อไปส่งมอบคันนี้ให้กับลูกค้านะครับ เป็นกระจกไฟฟ้ากระจกปรับได้ซ้ายขวาหมดเลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นนี้นะครับ เฉพาะค่าโอนต่อภาษีตกไปแล้ว หกพัน กว่าบาทที่เราทำให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะลูกค้าสีนะครับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็มีร่องรอยผุดๆเล็กๆอย่างเนี้ยบ้างนะครับ ก็ไฟท้ายก็ไฟท้ายเดิมนะครับ มีรอยร้าวบ้างนิดๆนะครับ ก็ราคานี้ตามสภาพนี้ แต่ถามว่าสวยไหมก็สภาพที่ตาพอใช้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ทุกอย่างสภาพก็โอเคนะครับ ยางดีสีเส้นพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้คุ้มไหมนะครับ กับคันนี้เลย ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ นี่ครับทำให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะลูกค้าบอกได้เลยว่าเก็บงานรายละเอียดเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนขยับมาคันนี้อยู่ที่ สามแสน จ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Isuzu D-Max นะครับคันนี้ นี่เลยนะครับ แต่งให้สวยๆแบบนี้ค่างวดอยู่ที่ หกพัน กว่าบาท ใครสนใจโทรหาได้เลยนะครับ อันนี้เงินสดนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เงินผ่อนก็ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ ติดฟิล์มปลอดให้ใหม่สวยๆเลย ล้อแม็กยางดีสี่เส้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ แคปเปิดได้นะครับงวดค่างวดแค่ หกพัน กว่าบาทเองนะครับสำหรับคันนี้ค่างวดแค่ หกพัน กว่าบาทเองสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ อ่าตัวไอ้ตัวตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ดูก่อนดูปีก่อน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ คันนี้ไม่ใช่นะครับ คันนี้ไม่ใช่สามแสนกว่าบาทคันนี้ คันนี้อ่า คันนี้ผิดราคานะครับ คันนี้ผิดราคา อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้จำผิดคันนะครับ ขออภัยด้วย คันนี้ผิดคัน อันนี้ราคาอยู่ที่อ่า คันนี้นะ อันนี้สี่แสนหนึ่งอ่าสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะ ตัวนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นะครับ สำหรับคันนี้นะฮะถ้าเป็นเงินสดก็ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ขออภัยด้วย แต่ค่างวดก็ หกพัน อ่า เจ็ดพัน นะครับ คันนี้ก็ก็ขออภัยผิดจำผิดคันนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งอ่ามันจะเป็น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทรงเดียวกัน ล้อแม็กเดียวกันตัวนี้เลยนะครับ แต่คันนั้นจะเป็น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเงินดาวน์ แต่จำผิดคัน <laughs> เพราะว่ารถมันเหมือนกันมากอ่ะ มันเหมือนกันนะครับ แต่คันนั้นจะเป็นตัวสติ๊กเกอร์ด้านท้ายอ่าอีกตัวหนึ่งอันนี้ปียี่สิบเอ็ดลืมไป อันนั้นปีสิบเก้านะครับ อันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ อันนี้ก็ อ่าลูกค้านะครับ ถ้าเป็นเงินสดก็ สี่แสนเก้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นเงินดาวน์ก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับสำหรับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็สวยๆเลย ส่วนคันนี้นะครับก็หนึ่งแสนนะครับเก้าพัน บาทนะครับ นี่เลย อันนี้หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็ เอ่อหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทครับกับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ มีเสริมแหนบลงล้อเรียบร้อยนะ คุณนะผมขายออกนะครับ เพราะว่าแกที่แรกว่าเอาไว้ขนฟางให้วัวคราวนี้ขายวัวไปแล้วนะครับ แกก็เลยว่าอ่ะขายรถออกไปด้วยเลยเพราะว่าแกไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยบอกว่าที่แรกแกซื้อไว้ใช้เองนะครับ ก็เขามาขายเรียกว่าจะลงขายไปแล้วบอกว่าก็เลยว่าอ่ะขายต่อไปเลยนะครับ ก็หนึ่งแสนนะครับเก้าหมื่นสามพัน บาทต่อรองได้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้สำหรับกระบะทอกตอนเดียวเพลาเดียวคันนี้นะครับ มีหลังคาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้แบบสวยๆเลยนะครับ เรียบร้อยหมดเลยคันนี้เสริมแหนบอะไรต่างๆนะครับหนึ่งแสน เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับหนึ่งเก้าสามนะครับคันนี้มีคอกอะไรให้เรียบร้อยนี่ครับคันนี้ปียี่สิบสองคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับก็เดี๋ยวรอรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ปียี่สิบสองอันนี้ก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้คือปียี่สิบสองมันจะต่างกันปีละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับปียี่สิบเอ็ด ปียี่สิบสองนะครับก็ลูกค้าเดี๋ยวค่อยดูราคาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมรอดูรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมดูรีวิวให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคันไหนที่สนใจนะครับแล้วก็คันนี้ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับลูกค้านี่นะครับส่วนคันสีเขียวก็ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก นะครับอันนี้เป็นหน้าตัวนี้เลยนะครับอันนี้ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับคันนี้ก็ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับวีโก้แชมป์นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับต่อรองได้นะครับต่อรองได้เล่มพร้อมโอนให้นะครับอ่าเฉพาะเงินสดนะครับจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับอันนี้ก็ สองแสนแปดหมื่น นะครับ ห้าพัน บาทนะครับลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับนี่นะครับคันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้สี่สองเก้านะครับเป็นตัวท็อปไอ้สี่สามเก้านะครับเพราะเป็นตัวท็อป สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัวท็อปนะครับคันนี้ตัวนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้อันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับออนนิวนะครับตัวนี้นะครับก็ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นปียี่สิบสองนะครับอ๋ออันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูดู rate อีกครั้งหนึ่งก่อนว่ามันเป็นปียี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนะครับก็เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะครับเพราะว่าราคายังไม่นิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอดูเช็คราคากลางก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะอันนี้ปียี่สิบสองนะครับ อันนี้ปีปียี่สิบนะครับอันนี้ปียี่สิบ นะครับอันนี้ปียี่สิบนะครับลูกค้าสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรหาได้เลยนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด รีโวมีอีก สี่ห้า คันเดี๋ยวรอดูผมรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลยรีโวอะไรต่างๆมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนลูกค้าใจเย็นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ วันนี้นะครับทั้งมีเรื่องเศร้านะครับคือพ่อของพี่ธนยศเสียเราก็เลยต้องทำการบอกว่าต้องหยุดปิดร้านก่อนสัก สองสาม วันนะครับก็ สองสาม วันติดงานภารกิจ งานฌาปนกิจศพของคุณพ่อ พี่ชายผมนะครับพี่ธนยศนะครับเป็นลูกพี่น้องกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเดี๋ยวยังไงนะครับใครสนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับเข้ามาดูรถได้นะครับที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับหรือว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้านะครับสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ผมจำผิดคันนั้น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาททรงเดียวกันสีเดียวกันแต่คนละปีนะครับคันนั้นจะเป็นปีสิบเก้าหรือปียี่สิบเอ็ดนะครับก็ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนอยากได้คันไหนก็ค่อยโทรเข้ามาหาผมได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยแสนกว่าบาทจะไปแล้วส่งที่หนองบัวลำพูครับ